สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยก็แฟนคลับของน้องน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าผมจะพูดถึงใครก็ วันนี้ผมจะพูดถึงน้อง อ่าสตางค์ตริสาปรีชาตั้งกิจสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK48 นะครับก็สำหรับใครที่ตามเพจผมหรือตามช่อง YouTube ของผมอยู่บ่อยๆเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ผม กับน้องสตางค์เนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับก็คือ ไม่ทันกันหรอกนะครับเพราะว่าอายุห่างกันหลายปีแต่ว่า ความผูกพันของเลือดสีม่วงของโรงเรียนเนี่ยมันเข้มข้นมากๆนะครับก็ทำให้ผมรู้สึกเอ็นดูน้องเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ เวลาผมไปเจอกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยเขาก็จะถามว่า ทำไมถึงเองถึงผูกพัน กับน้องสตางค์ขนาดนี้นะครับผมก็ เออจะตอบยังไงดีล่ะก็ ตอบไปว่าก็รุ่นน้องโรงเรียนไงนะครับแล้วก็จริงๆมันก็ไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับมันก็มีเหตุผลอีกอื่นอีกมากมายเลยนะครับที่ผมจะมากล่าวในวันนี้แหละนะครับข้อแรกเลยก็คือ ก็น้องเป็นรุ่นน้องโรงเรียนเนี่ยครับด้วยความที่เป็นรุ่นน้องโรงเรียนโรงเรียนเดียวกัน แล้วก็เออเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันผูกพันกันทาง สายเลือดของโรงเรียนนะครับอย่างที่อธิบายไปก็เลยรู้สึก ประทับใจในตัวน้องเป็นพิเศษนะครับเวลา ทราบว่าน้องเป็นรุ่นน้องโรงเรียนเดียวกันผมก็เอ็นดูน้องขึ้นมาทันทีเลยนะครับอ่าข้อที่สองก็คือสวยน่ารักนะครับก็ น้องสวยน่ารักจริงๆนะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า น้องดูดีมีเสน่ห์มากอ่ะหมวยหมวยขาวขาวตัวเล็กๆหุ่นเพรียวๆขาเรียวๆ ทุกสิ่งทุกอย่างผมชอบไปหมดเลยนะครับตรงสเปคผมมากเลยผมก็เลยแบบ ค่อนข้างเอ็นดูน้องนะครับเอออันนี้พูดตามมุมของผู้ชายด้วยกันนะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือขี้อ้อนนะครับใครเจอน้องสตางค์เวลาไปในเลสจับมืออะไรเงี้ยก็เจอ โดนน้องตกเลยลูกอ้อนของน้องเป็นเข่งๆนะครับซึ่งผมแพ้ทางผู้หญิงขี้อ้อนอยู่แล้วก็เลย เลือกน้อง เป็นโอชิจนได้นะครับก็แพ้ทางมากๆสาวขี้อ้อนนะครับข้อต่อไปก็คือน้องร้องเพลงเพราะมากแล้วก็เล่นกีตาร์เก่งนะครับใครดูไลฟ์ของน้องอยู่ก็จะรู้ว่าน้องชอบร้องเพลงให้ฟังอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็หยิบกีตาร์มาเล่นด้วยแล้วก็ น้องเล่นกีตาร์ได้เพราะมากๆน้องฝึกมาตั้งแต่เด็กฝึกหนักมากๆนะครับไปเรียนแบบจากสถาบันใหญ่โตเลยแบบเอาจริงเอาจังมากแล้วน้องก็ ทำออกมาได้ดีนะครับบางเพลงน้องไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำเกิดไม่ทันนะครับแต่น้องก็แกะแกะเคาะเคาะเกาเกานิดหน่อยแล้วก็เล่นออกมาร้องมาเป็นเพลงได้เนี่ยน่าชื่นชมมากๆนะครับข้อต่อไปก็คือ น้องไม่เคยยอมแพ้นะครับมันมีบางช่วงเหมือนกันที่น้องท้อๆที่แบบ เออไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีโอกาสติดเซมบัสึสักทีนะครับหลังจากช่วงที่น้องติด เอ่อเพลงเดบิวต์ของรุ่นสองคือเพลงฤดูใหม่นะครับหลังจากนั้นน้องก็ ไม่เคยติดอะไรจนกระทั่ง น้องก็บ่นออกมาว่าแบบเออเหมือนไม่รู้จะสู้อย่างไรแล้วนะครับแต่ว่า น้องก็ไม่ถอยนะก็สู้ต่อแล้วก็สุดท้ายน้องก็มีโอกาสติดเซมบัสึจนได้ก็คือใน เพลงเจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนวิเศษซึ่ง น่ารักสดใสมากๆนะครับผมชอบมากนะครับอ่ามากันที่เหตุผลข้อต่อไปก็คือสู้เพื่อพี่นะครับก็อย่างที่ทุกคนรับทราบกันดีนะครับว่า เมื่อก่อนเนี่ยน้องสตางค์เขาจะมีแก๊งอยู่ในในในวงนะครับคือแก๊งหวานเย็นที่มี อ่าสตางค์อุ้มแนทเทอรีนนะครับแต่ว่ามีอยู่วันมาวันหนึ่งก็พี่สาวทั้งสองคนทั้งอุ้มทั้งแนทก็ ประกาศจบการศึกษาพร้อมกันอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยจนน้องตั้งตัวไม่ทันแล้วก็น้องก็ ช็อกไปสักพักหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายน้องก็กลับมาสู้กลับมาสร้างความสุขให้แก่ทุกคนอีกครั้งแล้วก็ ช่วยสานฝันการเป็นไอดอลให้ พี่ๆทั้งสองคนต่อไปและน้องก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับมากันที่เรื่องต่อไปก็ เพลงหนึ่งที่ผมชอบมากๆที่น้องร้องเลยก็คือเพลงพระจันทร์เสี้ยวนะครับซึ่ง เพลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยน้องตาหวานเป็นคนร้องประจำใช่ไหมครับแต่ว่าพอ stage วันเกิดของน้องสตางค์เนี่ยน้อง ก็อยากโชว์อยากร้องเพลงนี้นะครับแต่ด้วยความที่น้องตื่นเต้น ก็อาจจะทำให้เออการร้องในเพลงนี้ในครั้งแรกของน้องเนี่ยมันออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ น้องแต่น้องก็ไม่แบบไม่ปล่อยผ่านนะน้องก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเหมือน member เขาก็เล่นคุยสนุกกันไปแล้วน้องก็ขอย้อนกลับมาแล้วก็พูดกับทุกคนว่า เออขอโทษด้วยที่ทำได้ไม่ดีพอแต่ว่าสัญญาจะทำออกมาให้ดีให้ได้นะครับแล้วก็ เมื่อถึง stage วันเกิดของน้องตาหวานเนี่ยน้องตาหวานก็เห็นว่าเออสตางค์อยากได้ อ่าโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะครับก็ ตาหวานก็เลยย้ายไปอยู่เพลงอื่นแล้วให้สตางค์มาร้องเพลงนี้อีกครั้งแล้วน้องก็ ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมฟัง ไม่ได้ฟังสดหรอกก็ดูจาก แอปจากอะไรไปก็รู้สึกแบบประทับใจจริงๆนะครับน้องตั้งใจทำเพลงนี้ออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับต่อมาก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับก็คือเพลง Only Today นะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ย ต้องบอกว่า คือน้องสตางค์เนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเดี่ยวเก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนรับรู้แต่ว่า พอเพลง Only Today เนี่ยมันเป็นเพลงที่ต้องมาประสานเสียงกัน แล้วก็ไม่ใช่ประสานเสียงธรรมดาเป็นแนวอะคาเปลล่าด้วยซึ่ง member แต่ละคนต้องทำเสียงทำอะไรจากร่างกายตัวเองให้เป็นเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยซึ่งมันก็ยากอีกขั้นหนึ่งแต่ว่า น้องก็สามารถทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เป็นเพลงเวอร์ชันที่ผมเปิดวนฟังบ่อยทุกวันเลย แล้วก็ ชอบประทับใจมากๆนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ มาต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คืออีกหนึ่งเพลงนะครับ ออกมาไม่นานนี้เหมือนกัน แล้วก็น้อง อันนี้น้องแต่งเองด้วยนะครับ ก็คือเพลงสถานะห่วงที่น้องได้เข้าร่วมโครงการ Indie Camp นะครับ แล้วก็ แต่งเพลงนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยมัน น้องอาจจะยังไม่คุ้นชินกับการแต่งเพลงแบบอินดี้แบบทำเองทุกอย่างที่ต้องลงเสียงลงอะไรในโปรแกรมนะครับ มันก็ยุ่งยากนิดนึง นะครับ แต่ว่าสุดท้ายน้องก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ได้ฟังยังไม่จบเพลงหรอกแต่ ก็รู้สึกประทับใจในตัว Final Demo ของน้องมากนะครับ ครูก็ชอบ เพื่อนๆพี่ๆ น้องๆก็ชอบนะครับ ซึ่งผมว่าน้องเก่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่งั้นน้อง น้องก็คงไม่แต่งเพลงวินาทีหรืออีกหนึ่งเพลงเพลงนาทีอะไรสักอย่างเนี่ยออกมาได้ เพราะพริ้งแล้วก็ในภายในเวลารวดเร็วมากๆนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเรื่องของพลังบวกในตัวน้องนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ชมไลฟ์ สดของน้องแต่ละครั้งเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่าเด็กคนนี้เลือกที่จะพูดในเรื่องดีๆ เรื่องพลังบวก เรื่องคือฟังแล้วเราสบายใจอ่ะเราไม่รู้สึกหดหู่ท้อหรือว่า ฟังแล้วแบบเออกูไม่ฟังดีกว่าคือไลฟ์สไตล์เนี่ยทำให้เราสามารถอยู่ฟังจนจบไลฟ์ได้ตลอดเพราะว่าน้องเลือกเสนอแต่ มุมดีๆเลือกพูดแต่สิ่งดีๆนะครับเพราะน้องรู้ว่าการเป็นไอดอลเนี่ยมัน มันไม่ใช่การโชว์เก๋าอะแต่มันเป็นการสร้างความสุขให้แก่ ผู้คนนะครับซึ่งน้องก็เลือกเดินในทางที่ถูกต้องนะครับผมรู้สึกดีมากๆประทับใจในตัวน้องมากๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยสิ่งที่ทุกคนน่าจะประทับใจที่สุดก็ในเรื่องของความใส่ใจของน้องนะครับ ทุกคนน่าจะสัมผัสสัมผัสกันได้ดีว่าน้องสตางค์เป็น member ที่ใส่ใจทุกคนมากๆนะครับแฟนคลับน้องก็ไปตั้งอ่านคอมเมนต์ตลอด ใครส่ง ดี เอ็ม มาน้องก็อ่านตลอดแล้วก็ นำเรื่องนำอะไรมาคุยกันในไลฟ์ตลอดเลยนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นเด็กที่ผมว่าเดินมาในทิศทางที่ถูกต้องผมชอบเด็กแบบนี้นะครับก็ รู้สึกภาคภูมิใจมากๆที่มีนี่ น้องสตางค์เป็นรุ่นน้องโรงเรียนนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่น้องสู้ได้มาจนถึงวันนี้วันที่โอกาสเป็นของน้องแบบ เต็มประตูแล้วนะครับก็ขอให้น้องสู้ต่อไปนะครับพี่ก็ ในฐานะรุ่นพี่โรงเรียนก็จะไม่ทิ้งเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนคนนี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ